พี่ลูก น้องอ่ะรู้คำศัพท์น้อยมาก
อือฮึอือฮึ
น้องสอบ IELTS ได้ยังอ่ะ
โอเค Unlock IELTS ค่ะ มาแล้วค่ะ กดกระดิ่งค่ะ ไม่ขายตรงค่ะ
CF จ้ะ CF CF ใครเอาบ้าง ใครเอาบ้าง
อ่ะ Unlock IELTS ของเรานะฮะกลับมาอีกครั้งนะฮะ กับ episode ที่ 2 เนาะ
คือเพื่อนก็คือไม่นัดคิวเลยว่าต้องมีการเปลี่ยนเสื้อผ้า
คืออย่างนี้พี่ขออธิบายนิดนึงนะคะ พี่รู้สึกว่าพี่ต้องขอความเป็นธรรม ก่อนที่จะเข้าเรื่อง IELTS วันนี้เนี่ย คือพี่เนี่ยเป็นคนมีเสื้อผ้าที่สามารถ wear วนไปได้ค่อนข้างเยอะ แล้วพี่แค่รู้สึกว่าในฐานะของคนดูอ่ะ คือการมาดูอะไร มันก็ควรจะต้องแบบเฮ้ยนึกออกไหมเห็นอะไรความเปลี่ยนแปลงนิดนึง
ซึ่งอันเนี้ยก็สามารถลิงก์เข้าไปในคลิปที่แล้วได้ในเรื่องของ opinion expression เนาะก็คือว่าเขาเห็นด้วยกับสิ่งที่ตัวเองทำแล้วเขาก็ support ด้วยการใช้แคมเปญแวร์วนไป
เหตุผลถูกต้องหาเหตุผลมา
อ่ะอันนี้ก็คือนี่คือลักษณะของ IELTS Task 2
ใช่แต่ประเด็นคือเราแค่ไม่ได้บอกเพื่อนเท่านั้นเองว่าต้องเปลี่ยนชุด
โอเค กลับเข้ามาสู่คลิปที่ 2 Unlock IELTS นะ
อ่ะในซีรีส์ของเรานี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงแง่มุมของ IELTS ในหลาย ๆ มิติ ในคลิปนี้เนี่ยพี่เบิร์ดจะพูดถึงคำถามอะไรที่น้องทางบ้านถามมา
ก็คือพูดถึงเรื่องการใช้คำศัพท์
อือฮึอือฮึ
ซึ่งมันก็จะมีคำถามจากทางบ้านอีกแล้ว น้องชื่อน้องขนนก
อ่ะน้องขนนกถามว่า
พี่ลูก น้องอ่ะรู้คำศัพท์น้อยมาก
อือฮึอือฮึ
น้องสอบ IELTS ได้ยังอ่ะ
โอเค โอเค วันนี้เราไปถามริชาร์ดกัน
เราไปถามริชาร์ดกันเนาะโอเค
So the question is, can I take the exam if I have a limited bank of vocabulary, if I don't know so many words? Well, of course you can, but if you have a limited range of vocabulary, this will impact your speaking and your writing directly, as one of the things that the examiner is looking for is a range of vocabulary. So it's important that you have some words available to you to express your ideas quite clearly and accurately. I think it's a good idea to have an understanding of the range of topics that come up in the exam, and then you can learn vocabulary accordingly. It's also good to know something about collocation, that is, which words go very strongly with other words. How do they connect together? Also to know different word class. So if you learn a word, think about the noun and the verb and the adjective and the adverb. It might not have all these different aspects, but try to find as many as you can.
And then think about being precise when you use a word. So if you're describing a road, if you're talking about a road, think, is it a highway? Is it an avenue? Is it a street? So different possibilities there also. But yes, in short, vocabulary range is important.
สุดท้ายประโยคสุดท้าย in short คือ
Vocabulary is very important.
สำคัญในมุมมองของพี่เบิร์ดก่อนที่เราจะไปพูดถึงประเด็นที่ริชาร์ดพูด พี่เบิร์ดคิดว่าสำคัญไหม
มันสำคัญมาก
vocab อะ
ๆ เพราะมันเป็นหนึ่งใน criteria ของการให้คะแนนใน part
อืม
writing แล้วก็ speaking
ถูกต้อง
examiner เขาจะมีตาราง range of vocabulary ศัพท์แบบไหนควรจะได้คะแนนเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราบอกว่า traffic jam เราก็ได้แบบหนึ่ง เราบอกว่า road congestion เราก็ได้คะแนนอีกแบบหนึ่งนี้ไงมันก็จะแบบมี
อือฮึ อือฮึอือฮึ
range คะแนนของมัน เพราะฉะนั้นถามว่าสำคัญไหมสำคัญ แต่ถามว่าไปสอบได้ไหม ได้ แต่ว่าณวันที่เราสอบอะคะแนนของเราก็จะได้ตาม level ของคำศัพท์ที่เรามี
ถูกต้อง ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า แล้วสมมติ level อย่างเงี้ย บางทีเราเรียนคำศัพท์อะเราไม่ได้รู้ว่า เอ๊ะ ระดับของมันอะต้องเป็นยังไงนู่นนี่ อันนี้พี่ขออ้างอิงจากทาง Cambridge Dictionary แล้วกัน คือสมมติว่าเราพิมพ์คำว่า ant คำว่ามดเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเป็นคำง่ายๆเนี่ยระดับเขาให้ว่า B1 นะ A1 A2 ก็จะเป็นแบบ basic มากๆแบบว่าเป็นแบบผู้เริ่มเรียนภาษาอังกฤษเลย
ใช่
ถ้าเป็นแบบ B1 B2 เนี่ยจะเริ่มเหมือนแบบว่า เฮ้ย โอเคขึ้นมาหน่อยละ
สามารถสื่อสารได้
ถูกต้อง ถ้าเป็นแบบ C1 เนี่ยค่อนข้าง academic มาก ๆ เนาะ C2 นี่คือปังปุริเย่สุด ๆ คราวนี้ประเด็นคือสมมุติว่าเราพิมพ์คำว่าคู่ นี่ก็ยังเป็น B1 ละ
อืม
เห็นไหมแสดงว่าศัพท์อย่างนี้นี่คือนี่ก็ถือว่าโอเคไม่ได้แย่ละนะฮะ เราขอยกตัวอย่างให้อันหนึ่ง wise
มีปัญญา
มันดูเป็นคำศัพท์ B2 เนาะแต่ว่าการเข้าใจคำศัพท์ เปลี่ยนคำนี้ให้เป็นอีกคำหนึ่งโดยการเติมอย่างเช่นแบบ prefix หรือ suffix ใดๆ เช่นเราใช้คำว่า unwise
ครึ่งก็เป็น
get มา
C2 ไปเลย
ไปเลย ถ้าเราเรียนหรือเราเข้าใจเรื่องของการใช้คำศัพท์ รู้ว่า เอ๊ะคำนี้เอาไปเติมอันนี้แล้วได้ความหมายใหม่มา ระดับของคำศัพท์อ่ะมันกระโดดขึ้นไปได้เลย
เมื่อกี้ริชาร์ดอะเขาพูดหนึ่งประเด็นหนึ่งคำศัพท์ที่สำคัญ เรื่องของ collocation
อือฮึ collocation เนี่ยมีความสำคัญมากในการใช้ภาษาอังกฤษ เพราะว่า collocation คือการที่เราใช้คำหรือวลีหนึ่งคู่กับอีกคำหรือวลีหนึ่งพอเราใช้ด้วยกันแล้วมันจะดูเป็นธรรมชาติมากคำว่า do แปลว่า
มอง
ไอภาษาอังกฤษ
เอ้ย
do แปลว่า
อ๋อแปลว่าทำ
คำว่า yoga แปลว่า
เป็นโยคะ
ถูกต้อง แต่พอรวมกัน
<laughs>
do yoga
การเล่นโยคะ
เล่นโยคะ
ไม่ได้แปลว่าการทำโยคะถูกป่ะ
ถูกต้องตัวอย่างเช่น อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือคำว่า strong แปลว่า
แข็งแรง
coffee
กาแฟ
strong coffee
กาแฟแข็งแรง
พี่เบิร์ดออกไปสถาบันตัวเองเลยค่ะ แล้วส่งครูคนใหม่มา
ถ้าเกิดว่าถ้าจะบอกให้มันถูกต้องก็คือกาแฟนี่มันเข้มมาก
ถูกต้องดังนั้นคืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของ collocation
collocation
หรือแม้กระทั่งคำว่า have lunch
ไม่ได้แปลว่ามีอาหารเที่ยงแปลว่าการกินข้าวกลางวัน
ถูกต้อง ดังนั้นเนี่ยคือลักษณะของ collocation ที่ริชาร์ดบอก พี่มีประเด็นสุดท้ายที่จะบอกคือเวลาเราเจอคำศัพท์อย่างเงี้ยสมมุติว่าเราเจอคำว่า accurate หรือ accurately อะส่วนใหญ่เด็กจะชอบรู้สึกว่ามันดูยาก แต่การเข้าไปในพจนานุกรมแล้วฮะแล้วเห็นระดับมันอะจะได้รู้ว่า เอ้า ถ้ามันเป็น B1 ควรรู้นะ แล้วในห้องสอบมันมีประโยชน์ การรู้คำศัพท์ไปเนี่ยตัวอย่างเช่น let's take a look at the word tedious พี่เบิร์ดลองดูว่าปกติอะถ้าเวลาอะไรน่าเบื่อ พี่เบิร์ดก็จะพูดว่า it's
boring
boring แต่วันนี้สมมติว่าเราเรียนคำศัพท์ไปแล้วเราไปเจอคำว่า tedious และแน่นอนคำว่า tedious ก็เป็นอีกหนึ่ง synonym ของคำว่า boring
ใช่
ถูกป่ะ แล้วเราก็เอาไปใช้สมมติแทนที่เราจะบอกว่าคอร์สนี้มันน่าเบื่อ พอเราไปใช้แบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเพิ่มระดับ
ระดับคะแนนภาษา
ถูก
การให้คะแนนของ examiner ของเราก็จะได้คะแนนเพิ่มมากขึ้น
ถูกต้อง นั่นหมายความว่าจริงๆคำศัพท์อะก็มีความสำคัญ
อย่างมาก
อย่างมากเลยอย่างมาก
ย้ำ
อย่างมาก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 อ่ะโอเคนะคะสำหรับเนื้อหาใน
อย่างมากอย่างมาก
EP ที่ 2 ก็จบแค่นี้นะคะ เรามาเจอกันใหม่นะคะ ในตอนหน้านะคะ ถ้าสนใจเรียนคอร์สของเรานะคะ ก็ไม่ต้องขายเยอะ
อยากรู้รายละเอียดก็คือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ angkriz.com หรือถามมาที่ Line Official นะฮะ Line @westxangkriz ครับ
เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ
บาย ไม่ขาย F จ้า CF จ้า
ไปเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนชุดก่อนแพ้เพื่อน
<laughs> ไปเปลี่ยนชุดก่อนด้วย